สวัสดี LiquiMoly รังสิตครับวันนี้ Isuzu Mu X นะครับ มาเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะหลายรายการเลยนะ มาจอดรออยู่พักหนึ่งนะอุณหภูมิคลายตัวก็ถือโอกาสเปลี่ยนระบบน้ำหล่อเย็นก่อนนะครับ ก็ทำการล้างเอาน้ำส่วนระบบนะครับล้างกระป๋องนะครับขาวใสเลยนะ ล้างรังผึ้งล้างแผงหม้อน้ำเราเปลี่ยนน้ำหล่อเย็นก่อนพามาดูนะน้ำยาหล่อเย็นของ LiquiMoly นะครับ เช็คค่าความเข้มข้นนะครับ สูงปี๊ดนะฮะสุดสเกลเลย ก็จะทนอุณหภูมิได้ดีนะครับ ขับรถไปเที่ยวเมืองจีนได้นะฮะทนจุดเยือกแข็งที่ต่ำกว่าศูนย์แล้วก็ จุดเดือดที่สูงกว่าร้อยองศานะครับ นี่คือคุณสมบัติของน้ำหล่อเย็นนะแล้วก่อนเปลี่ยนถ่ายนะฮะก็เติม engine flush นะครับสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้เนี่ยห้าถึงสิบนาทีนะจากนั้นก็ทำการถ่ายทิ้งพร้อมน้ำมันเครื่องเก่าเปลี่ยนน้ำมัน power นะก็ flushing ทั้งระบบทำความสะอาดกระปุกไปเลยนะครับจะได้ ขาวใสนะครับการ flushing ก็คือการเอาน้ำมันใหม่ไปดันน้ำมันเก่าออกมานะครับถ้าเราไปแค่ตัวในนี้มันจะมีของเก่าเหลืออยู่ในระบบนะค่อนข้างเยอะนั้นก็ต้องทำให้มันของเก่าให้มันออกมาเยอะๆนะก็ใช้ประมาณลิตรกว่าๆนะครับสองลิตรนะฮะ เปลี่ยนน้ำมัน power นะครับ เอ ที เอฟ เอ่อ Top Tech พันสองนะเปลี่ยนเสร็จสีก็จะแดงๆใสๆแบบนี้เวลาสาวพวงมาลัยมันก็จะนุ่มมือทำไมต้องเปลี่ยนใหม่ถ้าเกิดว่าของเก่าเนี่ยใช้ไปนานๆมันก็จะข้นขึ้นนะเป็นตะกอนนะครับทำให้ไว้อุดตันในระบบ power นะฮะเดี๋ยวมันจะเสียก่อนแล้วน้ำมันใหม่ๆเนี่ยมันไปหล่อลื่นนะครับตัวเสื้อนะครับของของพวงมาลัย power ตัว rack มันไม่งั้นมันก็จะข้างในมันก็จะแบบเป็นรอยถ้ามันเป็นรอยแล้วมันก็จะซ่อมไม่ได้นะฮะ Isuzu Mu X นะฮะคันนี้ใหม่ก็แสนหนึ่งเก้าก็ตีเป็นแสนสองนะครับสองก็เป็นช่วงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนของเหลวนะชุดใหญ่มันก็จะเปลี่ยนทุกๆ สี่หมื่น โลนะฮะละเลยนะครับรถใหม่ๆดีๆอย่างนี้นี่ใช้ได้ยาวๆนะรถลูกค้าผมนี้ ห้าหก แสนโลแล้วนะครับก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ด้วย การดูแลใจใส่นะครับผลิตภัณฑ์ LiquiMoly นะครับใช้มาตลอดตั้งแต่หมด warranty นะฮะเรา สตาร์ทรอบเดินเบานะฮะเพื่อทำการล้างภายในเครื่องยนต์นะครับตอนนี้ก็เป็นเคมีที่เราแถมให้นะครับเราเดี๋ยวเราถ่ายทิ้งพร้อมน้ำมันเครื่องเก่านะฮะระหว่างนี้เราจะไปทำตัวอื่นกันก่อนอันนี้ก็เป็นน้ำมันเฟืองท้ายนะครับแบบ แอล เอส ดี นะฮะเราแวะลูกค้าไปใส่ตัวเต็ดมานะฮะสีน้ำมันเฟืองท้ายก็ยังสวยอยู่นะต้องใช้เป็นตัว แอล เอส นะฮะมันเหมาะสมกับตัวเฟืองนะครับอันนี้มันมีเต็ดนะเต็ดก็คือการ หมุน ข้างหลังนะไปในทิศทางเดียวกันถ้าเป็นพวก differential ธรรมดาหมุนล้อขณะที่เราจอดเนี่ยมันจะสวนทางกันนะครับทำให้เราขับแล้ว สามารถที่จะตะกุยได้ดีขึ้นนะครับออกตัวนี้จะลดอาการท้ายปัดนะสำหรับรถซิ่งนะฮะ เปลี่ยนแหวนนะครับคลังนะฮะน็อตถ่ายน็อตเติม นะครับน็อตถ่ายก็จะตัวบางๆนะมีแม่เหล็กนะครับอันนี้ก็ สภาพก็ค่อนข้างดีนะไม่ค่อยมีเศษเหล็กเยอะนะก็ทำความสะอาดด้วยสเปรย์ล้างนี่น็อตสวยๆเห็นไหมฮะไขได้ด้วยมือฮะไขได้จนสุดเกลียวเลยนะครับเติมน้ำมันแล้วก็ไขทอกกัน นะฮะทำความสะอาดเกลียวนะ เปลี่ยนแหวนใหม่นะครับ นะน็อตที่ดีนะฮะเอาหมุนได้ด้วยมือนะครับ ลื่นๆแบบนี้เลยนะถ้าเปลี่ยนกรองนะครับน้ำมันเครื่องเดี๋ยวนำไปไขติดตั้งตอนนี้ก็ไขด้วยแรงยี่สิบห้านิวตันนะครับอย่าไปไขเกินนะครับไขเกินเดี๋ยวฝาแตก ใช้สิบ สามสิบนะฮะ Liquimoly นะ Special Tech แถมนะครับ Oil Additive นะครับ